สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์ ที แพค จัดการสัมมนาด้านกิจกรรมทางกาย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สองพันยี่สิบห้า โดยรวมพลัง สิบสี่ ชาติอาเซียน แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกาย เพื่อวางโรดแมปความร่วมมืออาเซียน สู่อนาคตที่ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย ขยับกายได้มากขึ้นการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อย คนจาก สิบสี่ ประเทศ โดยประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพหลัก และยังมีการสร้างศูนย์กลางกิจกรรมทางกายในระดับภูมิภาค เพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการ งานวิจัยและนโยบายที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น
สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเราตั้งใจนะครับว่าเป็นการ จัดประชุมที่จะร่วม ระดมความร่วมมือนะครับซึ่งมาจากรากฐานของงานวิชาการเป็นสำคัญนะครับแต่เท่านั้นไม่เพียงพอนะครับเราต้องเชื่อมโยงไปถึงฝั่งนโยบายนะครับแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติงานจริงในหลากหลาย area นะครับก็เราได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะครับทั้งจาก กรมอนามัยนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะแล้วก็ มหาลัยมหิดลนะครับโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมนะครับที่เราได้ร่วมพัฒนาวิชาการมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีสถานการณ์เรื่อง Physical Activity เนี่ยยัง มีปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเนี่ยเรามีระดับที่ค่อนข้างน้อยแต่ปัญหานี้ไม่ได้เจอเฉพาะในประเทศไทยนะครับ เราเจอปัญหานี้ ทั่วทั้งโลกนะครับ คราวนี้เนี่ยเวทีนี้ครับเราจะนำข้อมูลนะครับของแต่ละประเทศเนี่ยมา พูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับก็หา วิธีที่จะแก้ปัญหาร่วมกันนะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมี ประสบการณ์มีทางเลือกนะฮะมีโมเดลดีๆเราจะเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยเพื่อที่จะทำยังไงที่จะเพิ่มนะฮะระดับการมีกิจกรรมทางกายนะครับของทั้งประเทศไทยแล้วก็ของในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ครับ
การประชุมยังมีการนำเสนอผลงานวิชาการกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง และกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ร่วมออกแบบนวัตกรรมส่งเสริมการเคลื่อนไหว ภายใต้แนวคิด Healthy Active Meeting เพื่อสร้างสังคมที่กระฉับกระเฉง เท่าเทียมและยั่งยืนในอนาคต